สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะ สบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้เมย์มาอะไรทราบไหมเอ่ย วันนี้มาหาเห็ดอีกแล้วค่ะ มาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย มีแต่ดอกสวยๆ จ้า มา เมย์จะพาย่างไปเบิ่งดอกเห็ดเด้อจ้า เมื่อกี้เห็นน้ำยำ ดอกกำลังตะเปาะตะแปะจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ อันนี้เลยจ้า เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ ดอกกำลังน่ารักเชียว เดี๋ยวนะจ๊ะ บ่มีมือ อันนั้นก็เห็ดสิงโลลิงนะจ๊ะ แต่เมย์ไม่เอา วันนี้เมย์เอาเห็ดผึ้งหวานอย่างเดียว เห็ดรวมก็มีเด้อจ้ะ แต่ว่าเมย์บ่เอา อู้นะ อู้ย พี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อจ้ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ขนาดฝนบ่ตกเด้อจ้ะนี่ ฝนบ่ตกเด้อจ้ะนี่ ฝนบ่ตกเห็ดออกจ้ะ <laughs> คักแน่บ่จ้ะ ดอกอาจจะบ่สวย อันนั้นก็แม่นเด้อ แต่ว่ามันเห็ดผึ้งขาลาย เมย์บ่เอา เมย์จะเอาแต่เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ นะจ๊ะ อุ้ย เอาได้บ่จ้านี่ อุ้ย แข็งมาก มันขึ้นนำไม้จ้ะ ขึ้นกับไม้ เอามาโชว์ดิ เอาโชว์ดิ โชว์ดอกเห็ดสิ <laughs> วันนี้มากับลูกชายนะจ๊ะ ลูกชาย มากับลูกชายมาเก็บเห็ด เนี่ยจ้ะ ปุ้นน่ะจ้ะ เห็ดตะเปาะตะแปะ แม่นเบิดจ้ะนี่ <laughs> โอ้ย กำลังสวยค่ะ เห็ดดอกแค่นี้ บ่ได้เอาขาตั้งมา มาเก็บเห็ด ผู้ใดสิเอาขาตั้งมาเนาะจ้ะ งามคักงามแน่นะจ๊ะ ดอกเห็ดก็ได้ คักแน่ หลายคักมื้อนี้ มาชั่วโมงหนึ่ง มาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เชียบเชียบมากเลยค่ะ เชียบเชียบ หาอีกนะลูก เต็มนี่ก็จะกลับแล้ว ลูกชาย เนี่ยค่ะ ป่าเห็ด อันนี้เห็ดพิษนะคะ เนี่ย กินไม่ได้ แต่ลายเขาสวยๆ สี เป็นตุปุตุปะ <laughs> ตุ่มตุ่มๆ ขาวๆ นี่ เห็ดพิษนะคะ แต่เขาสวยๆ สีสวยค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายนะคะ กินได้ค่ะ แต่วันนี้เมย์ไม่เอา เมย์จะเอาแต่เห็ดผึ้งหวาน ดูสิคะ ดูสิคะ ตุมุติมิไหม น่ารักจุมุจิมิ จุมุจิมิเจ้าค่ะ ถ้าหาเห็ดผึ้งหวานนี้ เราต้องใจเย็นๆ นะคะ ต้องค่อยๆ เดินหาค่ะ มันถึงจะเห็น เพราะว่าสีมันจะเหมือนกับกิ่งไม้ค่ะ กิ่งไม้ที่มันตายแล้วที่เขาตัดลงนะคะ หรือว่ามันหล่นลงอะค่ะ ต้นไม้กิ่งไม้ สีมันจะเหมือนกับนี่ กิ่งไม้ เราก็ต้องค่อยๆ เดินค่ะ เราใจเย็นนะคะ เราถึงจะได้เห็ดอันเนี้ยค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ในความคิดของเมย์นะคะ แต่บางคนเมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเหมือนเมย์ไหม ดูสิคะ ถ้าเราใจเย็นๆ แล้ว เราก็เจอเขาอะค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ค่ะ ตามกันไปยาวๆ นะคะ ทุกคน นี่หมานหมานนะจ๊ะ หมานคักหมานแน่ ค่ะ ยังไงเมย์ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามช่อง Nangmea อยู่ในเยอรมันนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอจบกับเห็ดที่น่ารักนะคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ อุ้ย ทำไมเอาดึงไม่ขึ้นคะเนี่ย เพราะว่าเขาติดนะ ยังไงเมย์ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมและมาติดตาม ถ้าใครชอบก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจเมย์ตลอดไปค่ะ รักกันแพงกัน ฮักกันแพงกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เมย์รักทุกคนนะคะ จ้ะ อันนี้ก็เห็ดนะคะ เห็ดนะคะ เบิ่งเบิ่งจ้ะพี่น้อง หัวกลับกัน เบิ่งดู ดอกอยู่ข้างล่าง อันฮากอยู่ข้างเทิง เห็ดอีหยังขึ้นแต่จากหัวแท้จ้ะ เห็ดอีหยังมาขึ้นแต่อยากหัวแท้พี่น้อง สาธุ ลูกหลานสิบ่ได้โชคโชคบ่ ตอนนี้เห็นเห็ดกลับหัว ฮากข้างเทิง กระดอกข้างล่าง อันนี้อีกจ้ะ เบิ่งดู กระทุงเห็ดตั้ง เกือบบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ ผลงาน จากป่ามาสู่บ้าน ได้แค่นี้นะคะ ผลงานวันนี้ดีใจจังเลย เห็ดผึ้งหวานนะคะ